ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงครับก็อ้างว่าไม่รู้ที่หลบซ่อนของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับแม้ว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยนั้นจะเดินทางไปพบบ่อยครั้งครับส่วนกรณีที่มีข่าวว่าทางพรรคเพื่อไทยจะผลักดันนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีทางด้านรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็บอกนะครับว่าถ้าเป็นทางด้านคุณหญิงพจมานนั้นจะเป็นสีสันและก็น่าตื่นเต้นกว่าครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์อ้างว่าไม่ทราบจริงๆว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายไปกบดานอยู่ที่ประเทศใดแม้ว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยจะทยอยเดินทางไปพบอย่างต่อเนื่องส่วนการทำเรื่องขอส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนก็ทำได้ยากเพราะประเทศที่มีพันตำรวจโททักษิณเข้าไปหลบซ่อนล้วนไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับไทยครับ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะชูนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นนายกรัฐมนตรีแข่งกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นทางด้านนักข่าวได้ถามนายสุเทพนะครับว่าถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวหรือไม่ซึ่งนายสุเทพตอบว่านายมิ่งขวัญเป็นคนเก่งน่ารักและนิ่มนวลแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยชูคุณหญิงพจมานชินวัตรภรรยาพันตำรวจโททักษิณก็จะเป็นสีสันและน่าตื่นเต้นมากกว่าครับ
มิ่งขวัญจะเป็นคู่แข่งที่น่ารัก เพราะคุณมิ่งขวัญเป็นคนมาน่ารักพูดจาน่ารัก เจอกับผมก็มาก็รัดถวยก็มาทีเดียวพี่เทพอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ผมก็โอ้โหสนุกสนานคุยกับคุณมิ่งขวัญโอเคเป็นคนเก่งเป็นคน เป็นคนที่พยายามจะเข้ากับคนโน้นคนนี้ได้อยู่ก็ดีนุ่มนวล ถ้าคุณหญิงพจมานมาเป็นหัวหน้าพรรคเองก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าแทบจะเรียกว่าครั้งแรกกันแล้วกันเอาที่มีสุภาพสตรีมาเป็นผู้นำของพรรคการเมือง แล้วก็เสนอตัวที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมันก็ มันก็สีสันน่ะการเมืองนะ ก็สนุกสนานขึ้นผมก็ยินดีต้อนรับ